วันนี้จะพาทุกคนมาดู คุกจำลอง
ตอนนี้ผมพาทุกคนมา ดูคุกจำลองของเอสร่มเกล้านะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ
ด้านในเนี่ยเขาก็จำลองได้เหมือนจริงๆเลยนะครับ ใครอยากลองมาติดดูก็มาได้นะครับ ส่วนตัวผมคงไม่อยากติดแล้วครับ ดูห้องน้ำห้องทางของเขาไม่มีประตู จะขี้ยังไงเนี่ย ขี้ก็มองเห็นกัน นี่ก็เป็นห้องน้ำในห้องนอนของเขา วันนี้เอสร่มเกล้าก็มีการถ่ายทำตากล้องเขาก็จัดเตรียมกล้อง นะฮะ ก่อนถ่ายทำเขาก็บิ้วอารมณ์กันก่อนว่าเขาจะพูดอะไรสัมภาษณ์อะไรกัน ส่วนผมก็นั่งดูนั่งฟังเขา
ไปไหนมาตั้งนานนะ ประมาณนี้ไหม
วันนี้เขาก็จะสัมภาษณ์นี่ตัวร้ายนะฮะ นี่นี่ตัวร้ายนั่งรออยู่เพื่อที่จะถ่ายทำกัน เขาก็บิ้วอารมณ์กันก่อน ก่อนที่จะถ่ายทำนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตอนถ่ายทำกันเลยนี่ครับ เขาก็ถ่ายทำกันแบบนี้ ผมก็นั่งดู
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
นั่งกำกับภาพให้เขา
action
นะครับ ตากล้องของเราไอ้หนุ่มผมยาว สุรเดช สุดยอดครับคนนี้ มือกล้องมือดี ของเมืองพัทยากันเลยทีเดียวเชียว
หันหน้ามาเลยครับหันหน้ามาทางนี้ครับ ไม่ใช่หันหันไปทางนู้น หันไปทางนู้นส่วนส่วน
เราฟังพิธีกร
อ่า อ่าพิธีกรฟังพยักหน้าเอา พยักหน้าเอาเลยครับ
มีอะไรก็
ตากล้องของเราดูขยันทำงานเหลือเกิน สั่งบิ้วอารมณ์ตลอดเวลา สุดยอดทุ่มเทการทำงาน ดูครับ ดูเขา ดูเก็บทุกมุม เก็บทุกรายละเอียด เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมได้รับชม อย่างสนุกสนานกันเลยทีเดียวเชียว
ฟังฟัง
ช้าเลย
หันหน้ามาเลยครับหันหน้ามาทางนี้ครับไม่ใช่หันหันไปทางนู้น หันไปทางนู้นส่วนส่วน
เราฟังพิธีกร
อ่า อ่าพิธีกรฟังพยักหน้าเอา พยักหน้าเอาเลยครับ
มีอะไรก็บอกแล้วกันผมจะได้ไปทำเลย เพราะว่าช่วงนี้ก็หางานยากอยู่ไปสมัครการกันก็เต็ม
ที่นี่เขายังมีโซ่ตรวน ถ้าใครอยากมาลองใส่ก็มาลองได้ เอสร่มเกล้าฝากบอกว่าใส่ฟรีไม่ คิดตังค์ ใครอยากมาก็มาได้นะครับ และที่นี่เขาก็ร่มรื่น มีสระ ปล่อยปลา เขาเลี้ยงปลาดุกด้วยนะ สระของเขานี่ก็มีต้นมะนาว ปลูกมะนาวด้วย คลิปนี้จบลงสวัสดี